สวัสดีค่ะ คุณฟังกำลังติดตามรับฟังข่าวจากทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง สถานีวิทยุเพื่อสันติสุขและการพัฒนา โดยกองบัญชาการกองทัพไทยด้วยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุด และนายกสมาคมแม่บ้านกองบัญชาการกองทัพไทย พร้อมด้วยพลเอกธีรยุทธ์จินหิรัน ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาประธานชมรมแม่บ้านหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและคณะตรวจเยี่ยมให้กำลังใจครอบครัวกำลังพลที่ต้องการความดูแลเป็นพิเศษรวมถึงพบปะกำลังพลโดยมอบเครื่องอุปโภคบริโภคและเยี่ยมชมการปรับปรุงห้องพักของครอบครัวกำลังพลซึ่งป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงจากนั้นร่วมรับประทานอาหารเย็นกับกำลังพลหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาที่พักอาศัยในพื้นที่เพื่อเป็นสวัสดิการอีกทั้งยังเป็นการบำรุงขวัญกำลังพลและครอบครัวต่อไปณอาคารสวัสดิการกองบัญชาการกองทัพไทยพื้นที่ทุ่งศรีการหนึ่งและสองแขวงศรีการเขตดอนเมืองกรุงเทพมหานครค่ะจบข่าวพันจ่าอากาศเอกหญิงสริปามลีอ่าน